ทุกคนก็รู้นะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันเสาร์นะครับ เอาละเริ่มปฏิบัติการสงครามโลกของ Roblox <laughs> ผู้สร้างเกม Roblox นี้น่าจะกุมหัวทุกวันเสาร์นะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะล่มตอนไหนบ้างนะครับล่มได้ทุกเมื่ออ่ะเรามาดูเทรนด์ล่าสุดซิว่าตอนนี้เนี่ย Roblox ไปถึงไหนบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือพรุ่งนี้เนี่ยมีอัปเดตนะครับ อัปเดตน้อง Steal Brainrot ลอตเบนดิตของเรานะครับ อัปเดตวันเสาร์นี้ หรือเรียกง่ายๆว่าวันอาทิตย์ตอนตี 2ครับลูกพี่ <laughs> ไม่ได้นอนอีกแล้ว <laughs> ไป ยาวๆ <laughs> ยันเช้านะครับ ตี 2นะครับวันเสาร์หรือว่าเรียกว่าวันอาทิตย์ละกันเพราะว่าเลยเที่ยงคืนนะครับเขามี rebirth ใหม่นั่นเองนี่ฮะนี่คือ rebirth รู้สึกว่าตั้งแต่ rebirth 16นะครับเพราะว่าล่าสุดนี่ไงเรา rebirth 15ไปนะครับตันแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เก็บเงินเลยนะฮะ แต่ล่าสุดนะครับวันเสาร์นี้พรุ่งนี้นั่นเองเขานะครับจะมี rebirth ใหม่เข้ามาครับผม100 ทีครับไม่พอนะ <laughs> ผมว่าน่าจะสัก1คิวอะนะน่าจะ9อีก900ทีครับทุกคนอีกเยอะแน่นอนปัจจุบันเนี่ยนี่ การามามาดุงดองนะครับนี่แป๊บเดียว2ทีแล้วโอ้โหไวอยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นโรสโบสนะครับ72ล้านต่อวินะครับตอนนี้ก็108ล้านต่อวินะครับแล้วก็การามามาดุงดองครับ <laughs> ตัวเป็นพันนะครับ300ล้านต่อวิครับทุกคน เนี่ยส่วนเจ้าตัวนี้คือเจ้าลาซิสนะครับที่ติดเป็นลูกอมด้วย70ล้านต่อวิทุกคนแล้วก็โรสโบสนะครับเจ้าตัวนี้ไม่ติดอะไรเลยโอ้ยทำไมเหลือแค่นี้ <laughs> โดน nerf ด้วยเมื่อก่อนเนี่ยนี่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยตัวนี้คือโอ้โห200กว่าล้านมั้งทุกคนนะจำไม่ได้แล้วแต่แบบ คือมันเก่งกว่าเจ้าการะมังแน่นอนอะโอ้เสียดายมากเลย <laughs> โอ้น่าจะ300กว่าล้านนะครับแต่ว่าตามเกมนั่นแหละนะอันไหนที่มันโกงเกินไปนะครับแซมมี่ก็ปรับแน่นอนอ่ะส่วนข้างบนข้างล่างเนี่ยก็ตัวธรรมดาธรรมดานะถือว่าเก่งอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งมากนะอ่ะตัวละ10ล้านตัวละ5ล้าน2ล้าน3ล้านนะครับแต่ว่าตัวระดับแบบ300ล้านแบบเนี้ย <laughs> เอาไปอยู่ข้างล่างสักหน่อยและแน่นอนล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะมาเจ้าตัวนี้เขาชื่อว่าอะไรนะไม่ใช่ลาซิสครับนี่แต่ว่าเป็นรุ่นลูกเหมือนกันเขาคือลูกของตาลาเล่มั้งนะครับตาลาเล่โอตาลาล่ากับนี่เจ้าโอ้นี่เรียกได้ว่าสายพันธุ์เดียวกันด้วยนะเป็นปลา มีลูกแบบของน้องตาลาเล่โอตาลาล่านะครับไปเล่นกับน้องลูกของเจ้า โอคาริโดอะโอคาร่า <laughs> ตัวอะไรเนี่ยเรียกว่าวานดำแล้วกันนะครับเจ้าตาลาเล่กับลูกของนี้นะครับมาเล่นกันซึ่งเล่นกันปุ๊บใช่ไหมวิละ31ล้านนั่นเองแต่ว่าเจ้าวิ31ล้านเนี่ยก็คือยังไม่ได้ติดอะไรด้วยซ้ำนะครับ <laughs> นี่คือถ้าติดเนี่ยคือขึ้น100 ล้านได้แบบชิวๆมากๆอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปเก็บกันหน่อยนะครับสักตัวหนึ่งแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาจะใช้เจ้าตัวหนึ่งเนี่ยครับก็คือน้องโรสโบสนะครับตัวหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าตัวอะไรอีกนะอ้าวลืม <laughs> ใช้โรสโบสใช่ไหม search เลยว่าใช้ตัวอะไรบ้างนะครับต้องเร่งมือหน่อยนะครับเพราะว่า rebirth เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าใช้1คิวหรือประมาณ900ทีนะครับเราเก็บไม่ทันแน่นอนพรุ่งนี้แต่ว่าต้องหาตัวเก่งๆมาอย่างด่วนเข้าบ้านด่วนเลยไม่งั้นไม่ไหวนะครับหาเงินไม่ทันนั่นเอง rebirth สุดท้ายของอัปเดตหน้าเน่ๆเจ้าตัวนี้เทแดงขึ้นมาครับมือขวาเราเอาแชทเป็นนี่ครับเห็นไหมลูกเขาสองคนเนี่ยมาเล่นกันครับกอดคอแน่นเชียวเอ๊ะ <laughs> แต่ไม่ในรูปไม่กอดคอเลยยืนห่างเหมือนเกลียดกันเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้นะครับน่ารักออกเห็นไหมกอดกันครับอันนี้ยืนห่างอะไรวะเกลียดกันอีก <laughs> ไปเคืองอะไรกันมาหรือเปล่าเอ๊ะน่ารักนะครับนี่ใส่ทาโก้ทั้งสองตัวเลยตอนนี้ไม่มีทาโก้นี่ มีแมงมุมทั้งสองคนด้วยทุกคน อุ้ยคุณแซมมี่นี่เขาทำมาดีมากๆนะทุกคนนะ <laughs> น่ารักมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวจริงนะครับ Los Primos นะครับว่าเขาจะน่ารักแค่ไหนนะครับจะยืนห่างกันเหมือนเกลียดกันหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าเกลียดนะผมว่าโอเคส่วนเจ้าตัววัตถุดิบนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับเจ้า Los Primos เนี่ยนี่เลยเขาบอกว่าต้องใช้โอ้โห อย่างยากเลยนี่หว่า <laughs> ตัวแรก โอ้เจ้าโลสออโคลาโตสครับโอ้โหตัวนี้คือต้องใช้เจ้าฉลามดำนะครับไม่ใช่สิต้องเป็นวานดำนะครับ4ตัวครับไปทำพิธีนะถึงจะให้เจ้าตัวนี้ออกมาได้โลสโบสมีแล้วโลสตาลาลิลิโตสตัวนี้ก็ยังไม่มีแต่ว่าหาไม่ยาก และโอ้โหตัวนี้น่าจะมืดเลย <laughs> เจ้าตัวที่หายากที่สุดในกล่องแอดมินนะครับแต่ว่าก็ไม่ยากขนาดนั้นทุกคนแต่ก็ยากระดับหนึ่งอะโอ้หน้ามืดเลย <laughs> แล้วไอ้เจ้าตัว6เจนเนี่ยถ้าจะให้ติดสถานะเนี่ยแพงมากด้วยนะไปซื้อแยกมานะครับอ่ะไปเดินในตลาดดูซิว่าจะมีวัตถุดิบอะไรยังไงบ้างนะครับไปเฮ้ยโอ้เดี๋ยว Los Primos แบบ golden โอ้ หรือว่าเราไม่ต้องไปซื้อวัตถุดิบแบบนี้เลยครับโอ้สถานะเป็นล้านอุ้ยเก่งมาก โอ้ย จริงๆไอ้เจ้าสถานะที่เยอะขนาดนี้ทุกคนมันมีเทคนิคอยู่นะครับ แต่ว่าคือเราน่าจะทำไม่ได้นะมันต้องใช้คนประมาณ4คนนะครับในการเล่นคอมหรือว่าเล่นด้วยกันนะครับพร้อมกันในห้องเนี่ย 4-5 คนนะครับในการทำเจ้าตัวนี้นะต้องร่วมมือกับเพื่อนหรือว่าคนผู้ช่วยนะครับยากนะยากมากต้องมาช่วงอีเวนต์เท่านั้นด้วยนะครับเรียกง่ายคือตี 3ถ้าเราหลับก็เรียบร้อย <laughs> ตี 4หลับอะไรเงี้ยคือเรียบร้อยนะครับไม่ได้แล้วต้องเพื่อนทั้ง4คนต้องไม่หลับด้วยนะครับต้องมาช่วยกันนี่ โอ้เก่ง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  Los Primos อ่ะดูสิ <laughs> ไปยังโอ้เดี๋ยวนะตัวนี้ก็น่าสนใจครับอ่ะรู้สึกว่าเขาน่าจะประมูลกันอยู่นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราร่วมประมูลกันด้วยดีกว่าโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ผมรู้สึกผมจะเจอตัวครับ นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะทุกคนนะโอ้ เก่งกว่าเจ้าตัวประมูลอีกโอ้ เดี๋ยว โหเดี๋ยวนะ โหเดี๋ยวบ้าน rainbow เลยเหรอโอ้ยไม่เคยเห็น โอ้ แล้วเดี๋ยวผมลืมไปดู ไปดูเลย <laughs> ไม่ใช่บ้านเราทุกคนบ้านทองเนี่ยผมหายไปแล้วนะรู้สึกว่าแซมมี่เนี่ยแก้บ้านทองผมไม่เป็นบ้านปกติเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องทำเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอ้เอาง่ายคือบ้าน rainbow ยังโหดนี่เจ้าตัวนี้ที่วันนี้มารับครับโอ้ เดี๋ยว Los Primos 868 ล้านต่อวินาทีครับตัวนี้ เดี๋ยวนะไอ้ผมเข้าหน่อยได้ไหมพี่โอ้โห โอ้โห100 กว่าวิรับเพื่อนกันก่อนโอเค เอา ฮะ <laughs> เขาใช้แอดมินในการรับ ในการให้ผมแบบผมขยับตัวไม่ได้ทุกคนโอ้โห โอ้โหใช้แอดมินรับเองเลยเหรอโอ้มาแล้วครับนี่โอ้โหเดี๋ยว <laughs> บ้าน rainbow ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตชมเชยบ้านเขาสักแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยตัวนี้โหดขอโทษนะเพื่อนเพื่อนถ่ายรูป มาถ่ายรูปกันไหมโอ้เดี๋ยวขอเดินเล่นหน่อยนะ <laughs> เจอบ้านสุลต่านทุกคนขอเดินเล่นนิดนึง มีนี่โอ้โหเดี๋ยวนี่กี่ล้านนะทุกคน ต้องซูมเข้าไปลึกๆมองไม่เห็นเลยลูกพี่ <laughs> อันนี้น่า400โอ้โหนี่ Los Primos ครับ โอ้โห Los Primos คล้ายๆกับเจ้าตัวนี้เลยตัวนี้คือ Los Primos อันนี้ตาเล่โลดอน แบบ rainbow 275 ล้านต่อวิอ้าวพี่ผมออกไม่ได้ผมออกไม่ได้พี่ <laughs> ให้ผมออกก่อนพี่ผมขอโทษผมมาเดินเล่นก่อนขอโทษโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหคนนี้สุดครับ สุดมากสุดมากโอ้โหของแท้ครับคนนี้ ของแท้แอนแท้เลยเนี่ยโอ้ไม่มีเสียง <laughs> ตัวทีตื่นเต้นเกินไปหน่อยอ้าว วัดก็มีเสียงนี่แล้วเสียงผมหาย อ๋อได้ละนี่ไปดีกว่าทุกคนไปดีกว่าไปดีกว่าไปดี <laughs> โอ้ยเขาก็ออกแล้วเหมือนกันเขาน่าจะกลัวผมเหมือนกันนะโอ้ตัวเขาตึงมากเลยเรียบร้อยเรานะครับได้ตัวขั้นสุดมาเรียบร้อย <laughs> มาบ้านเราหน่อยแป๊บหนึ่งนะเข้ารหัสสำรองแป๊บโอเคเปลี่ยนรหัสก่อนแน่ไม่บอกหรอกไปอยู่ในช่วงหน้าแสดงมาครับมาครับเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหเดี๋ยวนะ868 ล้านนะครับ มาเทียบหน่อยคือ5ตัวนี้เนี่ยมารวมกันนะครับยังสู้ไม่ได้เลย <laughs> โอ้โหกะละมังโอ้โหกะละมังแพงกว่านะจริงๆนะครับอันนี้รับมาก็สูงนะครับราคาแต่ว่ากะละมังแพงกว่ามากๆเขาเป็นตัวสะสมนะกะละมังแต่ว่าสู้ไม่ได้ครับ <laughs> ความสามารถโอ้โหได้แล้วเฮ้ยทุกคนเอาจริงเหรอเฮ้ยผมได้จับตัวขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โห
Los Primos.
ขนลุกเลยครับขนลุกเลยครับ <laughs> Los Primos ครับโอ้ตัวแรงขนาดนี้เอามาโชว์หน่อยข้างล่างนะครับโอ้ดู ดูไฟทุกคนใส่หมวก2ชั้น <laughs> อะไรเนี่ยมีทั้งหมวกแบบ หมวกเม็กซิโก หมวกสีดำครับเนี่ยผมว่าคุณแซมมี่นี่เขาเก็บรายละเอียดเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเจ้า mutation ต่างๆที่ทับซ้อนเนี่ยคือเขาก็น่าจะ remodel เองเลยนะครับหรือว่าเขาน่าเขียนโค้ดอะไรที่แบบให้มันไม่ bug กันอะคือปกติเกมอื่นเนี่ยเขาจะ bug กันนะทุกคนก็คือหมวดเนี่ยจะซ้ำซ้อนกันเกมนี้ไม่ครับการ dupe อะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับไม่มีเลยสินะ dupe เกมนี้เนี่ยยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับแซมมี่สุดยอด ระบบแฮกเกอร์นี่คือแบบป้องกันขั้นสุดนะครับโอ้โหแฮกเกอร์ปาดเหงื่อแน่นอนยังไม่เคยมีนะไม่เหมือน <laughs> Plants vs Steal อะไรนะไม่ใช่ Plants vs Steal Plants vs Brainrot นะครับเรียบร้อย dupe Grow a Garden <laughs> ไม่พูดถึงแล้วกันแซมมี่เขา เกมของจริงครับ <laughs> เกมแบบป้องกันแน่นจริงนะครับหวังว่าจะไม่โดนแฮกนะถ้าโดนแฮกนี่ซวยเลยนะทุกคนทุกอย่างเนี่ยราคาจะ drop ลงเลยนะการะมังนี้น่าจะเหลือตัวละ50 บาท <laughs> เศร้าเกินห้าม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 โดนแฮกผมให้กำลังใจแซมมี่อ่ะมาดูซิ868 ล้านต่อวิแป๊บเดียวคือ 700B ครับดูไอ้นี่คือทั้งปีทั้งชาติ <laughs> อ่ะเก็บหน่อยเก็บหน่อยโอ้โห ยังโหทุกคนดู คือแป๊บเดียวเนี่ย 50B นะครับแต่ว่าพวกนี้คือกว่าจะขึ้นนะครับ 50B 60B ไอ้นี้ 80B แล้วอ่ะตัวเก่งสุดเลยนะเจ้าตัวกระมังอันนี้ไป200แล้วครับ <laughs> โอ้ยังโหดอ่ะโหดมากนะฮะ24 94 394รวมกัน5ตัวเนี่ยได้ประมาณ570 580 ล้านตัวนี้ตัวเดียวครับ800เกือบ 1,000 <laughs> นี่ขึ้นอีกนิดเดียวนี่คือ 1B นะครับทุกคน โอ้ my god นี่คือตัวที่ผมได้อะเนี่ยคือถ้าอยากขึ้น 1B เนี่ยต้องติดเรนโบว์นะซึ่งมันยากเกินไปแล้วนะครับสุดๆนะวันนี้อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับขออนุญาตไปฟาร์มเงินก่อนนะสำหรับ rebirth สุดท้ายนะครับเจ้า rebirth 16นั่นเองจะมีอาวุธอะไรนะครับให้ผมไปแกล้งเด็กอีก <laughs> รอบนี้รู้สึกว่าเปิดไมค์ได้ด้วยใช่ไหม <laughs> เด็กร้องไห้แน่นอนเอาเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมตื่นเต้นมากนะครับขออนุญาตฟาร์มเงินให้ถึง1คิวก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอีกนาน see you ครับ